ติดตามความคืบหน้าล่าสุด เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น เฟส สอง รอบใหม่ ธนาคารกรุงไทย ยืนยันเปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ตรอบใหม่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรตามไปดูกันเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับต้มยั่มกุ้งTV ชัดเจนทุกข่าวสารก้าวทันโลก ล่าสุดนะครับ บ่ายวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกเจ็ด บอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไฟเขียวแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เฟส สอง ให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จำนวน สามถึงสี่ ล้านคน ได้เงินก่อนตรุษจีนปีหน้าแน่นอนนะครับ ส่วนเฟสต่อไปแจกเดือนเมษาปี หกแปด ตามที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้ประกาศจากที่การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่กรุงลิมา สาธารณรัฐเปรู ว่าเดินหน้านโยบายรัฐบาลเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยการแจกเงินดิจิทัลเฟส สอง และเฟสถัดไป เพื่อโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ให้กับประชาชนทุกคนที่ลงทะเบียน ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐของรัฐบาลไปแล้วนะครับ สำหรับเงินดิจิทัลเฟส สอง เช็คสิทธิ์คุณสมบัติและเงื่อนไขจะมีอะไรไปดูกันเลย หนึ่ง คนที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท อาจจะมีการพิจารณาว่าจะต้องอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ขึ้นกับการพิจารณาในที่ประชุมครม.นะครับ สอง กลุ่มคนที่ไม่ซ้ำซ้อนกับกลุ่มเปราะบาง ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนพิการที่ได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไปแล้ว สาม ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะครับ เผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา ทางกระทรวงการคลังได้เตรียมเสนอเดินหน้านโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท เฟสต่อไป นั่นก็คือแจกเงินดิจิทัลเฟส สอง และแจกเงินหมื่นเฟส สาม จะต้องรอข้อสรุปจากที่ประชุม ซึ่งจะมีความเห็นจากหลายฝ่ายสำหรับการเดินหน้าเฟสต่อไปของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง จะแจกเงินในช่วงเวลาใดที่เหมาะสม สอง จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุก่อน ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเดือดร้อนสูงกว่านะครับ สาม กลุ่มผู้สูงอายุที่มีความสามารถในการหารายได้ได้ต่ำกว่ากลุ่มอื่น สี่ มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นการแจกเป็นเงินสดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ โดยกลุ่มผู้สูงอายุอาจเป็นคนที่มีอายุ หกสิบ ปีหรือ ห้าสิบ ปีขึ้นไป โดยเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนสำเร็จผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะครับ และยังไม่ได้รับเงินหมื่นในเฟสแรก หากไม่ลงทะเบียนอาจจะหมดสิทธิ์เลยนะครับ ส่วนที่ได้รับเงินมาแล้วก็หมดสิทธิ์เช่นกัน และสำหรับคนที่ไม่มีมือถือเปิดลงทะเบียนวันไหน นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเคยระบุการลงทะเบียนโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ผ่านธนาคารเฉพาะกิจของรัฐได้ในเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. สองห้าหกเจ็ด นะครับ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเช็คสิทธิ์ลงทะเบียนผ่านทางรัฐรอรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตต่อมาเรามาดูวิธีการลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐกันเลยนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐเปิดแอปทางรัฐแล้วเลือกสมัครสมาชิกนะครับ สแกนบัตรประชาชนและใบหน้าของผู้ที่ใช้งาน ระบุบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านเพื่อเริ่มใช้งาน ใช้งานบริการจากทางภาครัฐได้ทันทีเลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเราส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ